สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่ขุโซนครับพอกับบ่าวท้าว Hagna Channel พี่น้อง มาพี่น้องมา บ่าวท้าวสิลาบปลาเพี้ยครับพี่น้องมื้อนี้สับมาเรียบร้อยปลาเพี้ยสดๆเลยเนื้อสิออกแบบนี้เอาใส่กับผักหลายๆพี่พี่น้องอุ้ยเป็นถาดเลย จากสวนแน่ <laughs> จากไสแน่มาเด้อพี่น้องเด้อมาก่อนอื่นเฮามาตำก่อนพี่น้อง เพื่อมันสิเพื่อมันสิแหลกอืมนะโอ้ติดดีขนาดนี้โอ้สิตำแหลกบ่แนวนี่อืมเบิ่งตำให้มันแหลกครับพี่น้อง ต้องเอาข้าวคั่วลงน้ำเลยนี่ข้าวคั่วลงก่อนพี่น้องว่าคือได้เฮ็ดกันสองอันกับสองคนกับหลานกระแตน้อยไปใส่โอ้มื้อนี้กระแตน้อยก็มาอยู่ครับใส่ข้าวคั่วลงไปนำพี่น้องมันจังบ่จังบ่เหนียวบ่ติดแห้งอ่ะอืมตำให้มันแหลกให้มันละเอียดกระแตน้อยก็มาพี่น้องเอาหันไปหากระแตน้อยมึงดู <laughs>
สวัสดีค่ะ
ให้หลานทายให้มามามาเบิ่งทางพี่ใส่ข้าวคั่วตำไปเรื่อยๆเพิ่นว่าแห้งข้นแห้งขึ้นเพิ่นว่าอ่ายามยามเฮาอั่นเอาน้ำต้มมันมาใส่เดี๋ยวตำก่อนพูดน้ำต้มก็กำลัง
ตำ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 
เอาปรุงน้ำต้มไปเบิ่งดูปรุงน้ำต้มทั้งพุ่น
โอ้
<laughs> ซอยกันพี่น้องซอยกันซอยกันไปเบิ่งหลายขั้นตอนพี่น้องอืม
รัวรัว เข้มข้นเข้มข้น
เข้มข้นข้าวคั่วก็คั่วใหม่ๆหอมๆเลยเลยนี่นี่ใส่ข้าวคั่วหอมๆพี่น้องเคยกินลาบปลาพี่น้องที่เคยกินนี่สิฮู้เลยว่า
อืม
มันเฮ็ดยาก <laughs> ใส่ชูรสใส่ปลาแดกใส่ลงไป
คนแล้วคนแล้ว
จักหน่อยเราก็สิเอาน้ำตัวนั้นพี่น้องมาใส่แต่ว่าไว้ปลาให้มันเย็นก่อนโอ
โอ้
้อืมผัดเอาทางหลังพี่น้องบ่เห็นเนี่ย
<laughs> มันติดมันติดนี่เบิ่งเห็น <laughs> อ้าว
เอามาเบิ่งทางพี่แหลกเลยได้บาทนี่ปวดแขนเลยไม่นุ่มปวดแขน
นะ
<laughs> ตำไปเรื่อยๆ
ตำเลนถา
ตำเลนทา
จ้ำน้ำต้ม
ซ้ำน้ำต้มสุก
น้ำต้มมันทันได้ที่อยู่
ใส่พริกไปนำก่อนโอ้ยเอ้าปิวมาใส่เจ้าของแล้วบัดนี้พี่น้องโอ้สิบ่เผ็ดบ่เผ็ดกะยามันเนาะเจ้าของเผ็ดนะตำให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อกันไปพี่น้อง สูตรแต่ละคนก็บ่คือกัน คาดว่าจะแหลกคักเลยล่ะ จน <laughs> จนปวดแขนแหละ เอาพี่น้ำต้มเอาใส่เอาน้ำแข็งมาใส่ก้นมันไว้พี่น้อง เบิ่งให้มันเย็นเอาเอาน้ำต้มลงไป เออ เอาลงทีละหน่อยเด้พี่น้องบ่ได้เอาลงหลายเด้ เอาลงทีละหน่อยแล้วก็เนียนเนียนไป เอาแบบนี้รู้ไปยังแหละ เอาคำเขาหักแบบนี้โลด เออตำง่าย คันเฮาใส่หลายมันสิบ่ เข้าน้ำเข้าเนื้อพี่น้อง ยังบ่พอยังบ่พอ ใส่อีกก่อน ใส่ให้มันสิแล้วๆจักหน่อย คุยมันจังคักตัว พู้นน่ะปานนั้นก็ยังเอ้ยเห็นบ่ก้อนน้อยๆพี่น้องลาบไปลาบมาเบิ่ง แฮงคนแฮงขึ้นอีหลีพู้นน่ะ อืมเอา หอมลงไปพี่น้องบาดนี้ หอมสะระแหน่ หอมชีใบบักกูดหั่นนี่ ใส่ลงไปหอมบัวแจ่วบ่าวท้าวก็เฮ็ดไว้แล้ว <laughs> เฮ็ดแล้วล่ะ เออ เฮ็ดแล้วล่ะพี่น้อง โอ้ย แน่เอาหอมลงไปคือแขนคักแท้บาดนี้ ข้าวคั่วตึงเด้ น้ำนี่ย่านได้ใส่เบิดอยู่ เทลงไปเบิดโลด นี่ คักบ่บาดนี่ เย้ย เอาวิธีการเฮ็ดเบิ่งที่พี่น้อง คักบ่บาดนี่ เบิ่งบ่าวท้าวซิมก่อน โอ้ มาพี่น้องมาซิมก่อน อืมนัวพอดี ห้ามต้ม
ทางนี้ก็เจ้มจน
ใส่ชูรสใส่ข้าวคั่วใส่พริกตั้งแต่บ่าวท้าวตำเรียกอืม คักหลาย โอ้ยเอาบวงละ นี่ นะ โอ้ย ไปเบิ่งทั้งต้มด้วยแล้วหรอบ่ทั้งนั้น
เรียบร้อยเรียบร้อย
ฮะ
เตรียมเลยได้บาดนี้
เรียบร้อยบ่เออเอาไปเอาไปแซ่บๆน้ำบ่าวท้าวพี่น้องที่นี่ มาพี่น้องมา ลาบเรียบร้อยจัดใส่ถาดเบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะอีเล่อยู่เอาน้ำต้มมาสดน้ำผักกับผักแกมพี่น้องผักกระโดน อ่าผักกระโดนนะครับผักกาดเนี่ยหอมสะระแหน่นี่หมากมะละพี่น้องหมากผักไส้หมากมะละกับบักพริกหน่วยมากัดน้ำ เจียว เจียวเพียปลามาจำเอาไว้นี่ล่ะพี่น้องเนี่ยบ่เห็นเอ้าบังแหน่จังหน่อยมาพี่น้องมา บรรยากาศอึมครึมนี่จัดไปโลดบานนี่ มามามาพี่น้องสู่หม่องสู่บอนโอ้ ตุ้ยเข้าไปพี่น้อง เอ้ยพุ่นน่ะ สูตรใดวะติ <laughs> อืมเอานี่มาสดลอง อืม อุ้ย ต้มใส่ประกอบหอม เริ่มแล้วเริ่มเย็นแล้ว อืม ลงไป ใส่กับหมากมะระคัก ผักหลายอย่างไหนเนี่ยพี่น้อง จักสิกินผักหยังเนี่ย อืม เริ่มเย็นแล้วบัดนี้ ใส่เข้าไป เย็นแล้วเย็นแล้ว <laughs> อืม โอ้โห ม่วนใส่เบิดนี่ยำบ่แหลกกันเนาะ เมนูนี่แหละพี่น้องเมนูข้าวเบิดติบ <laughs> อันนี้เอามาสดเอาน้ำต้มมัน น้ำต้มนัว เอามาสดนัวๆ โอ้เกือกแล้วบัดนี้ตัวนี้ เอา ใส่ไปเลย มันขวน ขวนลงไปเลยจกยากนิดหน่อย อืม อดเจาะน้อยเดียวแต่ว่า ลาบออกมาแล้วหลายเติบพี่น้อง อืม โอ้ หินบ่ข้างในหยา เอาออกเลยยำถือแขวปูนี่โอ้ยเรียบร้อยเลย <laughs> อืมถ้ามันผักกาดหิน ต้นน้อยๆเนาะ ผักกาดแง้มผักกาดไก่เคียแห้งดีครับ อ้าวถือเข่าแห้งควันติบ เออ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ออกมาอยู่นี่ก่อน ไปลงไปพี่ บูขึ้นมาเลย โอ้ย เมนูเขาเบิดติ๊บอีหลี อืม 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 เหนียวตุยๆดีครับ เว้ย <laughs> ติ๊บหน่อยโพดบ่ เข้าเบิดติ๊บ <laughs> มื้อเอาติ๊บใหญ่มาผัดกินบ่เบิด มื้อเอาติ๊บน้อยมาผัดแนวกินแซ่บๆ อืม อืม โอ้ คักพี่น้อง แซ่บคัก จักแซ่บบ่แซ่บ เบิดติบ <laughs> เขาก็มันหลายเติบอยู่นะ <laughs> เอาเรียบร้อยครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องนะครับทุกท่าน อ่าทุกหม่องทุกบ่อนเนาะที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวมื้อนี้ลงมือเองนะครับจัดเองแซ่บเอง <laughs> กักหลายเอาเมนูบ้านๆปลาโขงนะครับปลาโขงกันนี่ละบ้านบ้านบ้านบ่าวท้าวก็ถามว่าไกลบ่กับโขงบ่ถ้าเป็นบ้านที่บ่าวท้าวอยู่คือหมายว่าไปอยู่บ้านน้ำไปอยู่น้ำสาวสีเนาะห้ากิโลนะครับจากโขงปลาโขงแถวนี้มีครับพี่น้องก็มีทุกฤดูนะครับทั้งฤดูฝนฤดูยามนี่ก็มีนะครับตึกบุงตึกแก่งเอาก็ว่ากันไป <laughs> ขอบคุณพี่น้องนะครับทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับคลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องสู่ขู่สู้นึกเอานะครับมักกะไลถือใจกระแชบ่าวท้าวนี่นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ